ชูสละครับซัมเมอร์ 2023 ชูสละครับทางการแมนยูปล่อยเอริกไบจี้ซบเบซิกตัสฟรีเอเจนต์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถลงปล่อยเอริกไบจี้ออกจากสโมสรแบบไม่มีค่าตัวโดยประกาศหลังทีมชาติไอวอรี่โคสต์สัญญาเป็นนักเตะใหม่ของเบซิกตัสทีมในลีกตุรกี ไบจี้ปิดฉากการค้าแข้ง 7 ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการหลังจากทีมดังจากโอลด์แทรฟฟอร์ดแถลงปล่อยตัวให้เขาย้ายไปค้าแข้งกับเบซิกตัสแบบไม่มีค่าตัวโดยสตาร์แอฟริกันย้ายจากบิยาเรอัลมาร่วมทีมปีศาจแดงในยุคของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่เมื่อปี 2016 เป็นการสัญญาดีลแรกของกุนซือเลือดฝอยทองด้วยขณะเดียวกันไบจี้เป็นสมาชิกทีมชุดคว้า 3 แชมป์ในซีซั่น 2016-2017 ด้วยการคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์คาราบาวคัพและก็ยูโรปาลีกกระทั่งซีซั่นที่ผ่านมาเขาถูกปล่อยตัวให้กับมาร์เซยยืมตัวและได้ลงเล่น 23 เกมในทุกรายการให้กับสโมสรในลีกเมืองน้ำหอมนะครับขอบคุณสำหรับทุกอย่างและขอให้โชคดีเอริกไบจี้แมนยูไนเต็ดโพสต์ข้อความอำลาเลยครับโดยหลังจากสัญญากับเอริกไบจี้ซึ่งลงสนามกับปีศาจแดง 113 นัดตลอด 7 ปีเบซิกตัสแถลงยืนยันว่ายินดีต้อนรับสู่เบซิกตัสเอริกไบจี้สโมสรเราตกลงสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วสำหรับการย้ายทีมของกองหลังไอวอรี่โคสต์เราหวังว่าเอริกไบจี้ซึ่งเราเชื่อว่าเป็นการสัญญาที่สำคัญของสโมสรจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้สีเสื้อของเราและเราขอแนะนำเขาต่อสาธารณชนด้วยความเคารพทางนี้ไบจี้ถือเป็นพ่อค้าแข้งทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายที่ 2 ที่ย้ายมาหากินในลีกเติร์กในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากเฟร็ดกองกลางทีมชาติบราซิลที่เซ็นสัญญากับเฟเนบาเช่เมื่อเดือนก่อนนะครับ ฉูสละครับทางการเดมารายเกรลาแอฟตันซบทีมเจอราร์ด สวมเสื้อทางการแล้วสำหรับเดมารายเกรอำลาแอฟตันไปได้กับอัลเอติฟากด้วยสัญญา 4 ปีค่าตัวราว 10 ล้านปอนด์อัลเอติฟากทีมในศึกซาอุดิโปรลีกประกาศยืนยันการคว้าตัวเดมารายเกรปีกทีมชาติจาเมกาของแอฟตันมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วโดยเกรในวัย 27 ปีสัญญากับอัลเอติฟากเป็นเวลา 4 ปีหรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 ขณะที่ค่าตัวอยู่ที่ราว 10 ล้านปอนด์หรือประมาณ 450 ล้านบาทนะครับโดยเกรจะได้ไปเล่นให้กับสตีเวนเจอราร์ดกุนซือชาวอังกฤษและเล่นเคียงข้างนักเตะชื่อดังอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันจอร์จินโยเวนาดุมและมุสซาเดมเบเล่เป็นต้นนะครับทางนี้เกรย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาอยู่กับแอฟตันเมื่อปี 2021 ก่อนลงเล่นให้กับท็อฟฟี่เสียเงินในทุกรายการทั้งสิ้น 75 นัดกดไป 12 ประตูนะครับ ชูสละครับจอร์จินโย เวนาดุมย้ายซบทีมสตีเวนเจอราร์ด จอร์จินโย เวนาดุมกองกลางชาวดัชย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงไปค้าแข่งกับอัลเอติฟากทีมในศึกซาอุดิโปรลีกที่มีสตีเวนเจอราร์ดกุมบังเหียนเป็นที่เรียบร้อยไวนาดุมนับเป็นแข้งชื่อดังที่ย้ายสังกัดเป็นรายล่าสุดจากความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะแม้ว่าตลาดซื้อขายนักเตะลีกยุโรปจะปิดไปแล้วแต่ในลีกซาอุดิอาระเบียยังเปิดทำการอยู่ทำให้อัลเอติฟากสามารถดึงนักเตะในวัย 32 ปีมาร่วมทัพได้ในที่สุดนะครับโดยสัญญาระหว่างจอร์จินโย ไวนาดุมกับทางอัลอิติฟากเซ็นสัญญากัน 3 ปีหรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2026 ด้วยค่าตัว 10 ล้านยูโรหรือประมาณ 383 ล้านบาทนะครับทางนี้สตีเวนเจอราร์ดกุนซือของทีมต้องการให้จีนี่มาเล่นคู่กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ชูสละครับปืนขาดทุนยับนิโคลัสเปเป้ลาอาร์เซนอลซบแทรบซอนสปอร์ นิโคลัสเปเป้ลาอาร์เซนอลไปอยู่กับแทรบซอนสปอร์แบบฟรีๆหลังจากยกเลิกสัญญากับไอ้ปืนใหญ่ทั้งๆที่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัวสูงถึง 72 ล้านปอนด์แทรบซอนสปอร์ทีมดังในศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีประกาศคว้าตัวนิโคลัสเปเป้ปีกชาวไอวอรี่โคสต์มาร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวหลังจากเดินทางมาตรวจร่างกายพร้อมเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยเปเป้ในวัย 29 ปีมีสัญญากับอาร์เซนอลถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2024 แต่กลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์หลังจากปืนใหญ่ยกเลิกสัญญาด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายเปเป้หยอดถึงแฟนบอลของแทรบซอนสปอร์หลังจากตกลงย้ายมาเล่นในลีกตุรกีว่าผมมาที่นี่เพื่อเป็นแชมป์และประสบความสำเร็จทั้งนี้ปีกชาวไอวอรี่โคสต์ย้ายจากลิวมาอยู่กับอาร์เซนอลเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัวสูงถึง 72 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,240 ล้านบาทแต่ไม่ประสบความสำเร็จโดยลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป 80 นัดทำไป 16 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์โดยเปเป้ลงเล่นให้กับปืนใหญ่นัดล่าสุดต้องย้อนกลับไปถึงเดือนพฤษภาคมปี 2022 ขณะที่ฤดูกาลที่แล้วถูกส่งไปให้กับนีสทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสยืมตัวไปใช้งาน ชูสละครับตามรอยอิเนียสตาวิเซลโกเบประกาศคว้าตัวมาต้าร่วมทัพ วิเซลโกเบทีมดังจากศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นประกาศยืนยันการคว้าตัวควนมาต้าตัวรุกชาวสเปนไปร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวโดยอดีตแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวัย 35 ปีไร้สังกัดตั้งแต่แยกทางกับกาลาตาสรายทีมดังจากลีกตุรกีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเขาได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียแล้วก็ UAE ด้วยก่อนหน้านี้ก่อนสุดท้ายเลือกมาหาความท้าทายครั้งใหม่ในเจลีกประเทศญี่ปุ่นทางนี้มาต้าย้ายมาร่วมทีมโกเบตามรอยอันเดรียส อิเนียสตารุ่นพี่ทีมชาติสเปนทว่าทั้งคู่จะไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันแล้วเนื่องจากอิเนียสตาตัดสินใจย้ายไปเล่นกับเอมิเรตส์คลับใน UAE ก่อนหน้านี้ ชูสละครับลุยกาตาร์ฟิลิปเป้คูตินโญ่ซบอัลดูฮาอิลแบบยืมตัว ฟิลิปเป้คูตินโญ่อดีตแข้งดังของลิเวอร์พูลเปิดตัวกับอัลดูฮาอิลอย่างเป็นทางการแล้วหลังย้ายมาจากแอสตันวิลล่าด้วยสัญญาแบบยืมตัว1ฤดูกาล อัลดูฮาอิลทีมยักษ์ใหญ่ในศึกกาตาร์สตาร์ลีกประกาศสัญญายืมตัวฟิลิปเป้คูตินโญ่กองกลางตัวรุกชาวบราซิเลียนของสโมสรแอสตันวิลล่ามาใช้งาน1ฤดูกาลอดีตสตาร์ลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนาในวัย 31 ปีจะลงประกาศสัญญากับอัลดูฮาอิลเคียงข้างคาลิฟาคามิสรองประธานของสโมสรโดยเจ้าตัวจะได้สวมเสื้อหมายเลข 9 ช่วยอัลดูฮาอิลสู้ศึกในฤดูกาล 2023-2024 สำหรับปัจจุบันอัลดูฮาอิลซึ่งปัจจุบันมีเอนานเกลสโปตำนานกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นเฮดโค้ชคว้าแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเก็บไป 6 แต้มจากการลงเล่น 2 นัดรั้งอันดับ 2 ในตารางคะแนนต่อจากอัลซาด หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ